สวัสดีค่ะเจนะคะจาก Channel Janehelloz90 นะคะวันนี้เจก็กลับมาทำวิดีโอแล้วนะคะจากที่หายไปนานร่วมเดือนเลยนะคะเพราะ
มีโปรเจกต์หลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการเรียนเนาะก็ไม่มีเวลาจริงๆในการทำคลิปวิดีโอนะคะ
วันนี้เนี่ยเจนพอมีเวลานะคะก็เดี๋ยวจะไปเรียนเนาะก็วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกระเป๋า What's in my bag ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นเวอร์ชันในที่เจนพกอะไรไปเรียนกันบ้างดีกว่านะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเจนพกอะไรไปบ้างค่ะ สำหรับ สิ่งของที่เจนพกไปเรียนนะคะแล้วแต่บางวันเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะพกแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่กระเป๋าที่ใช้เป็นกระเป๋าถุงผ้าแบบนี้นะคะเป็นถุงผ้าที่ซื้อในโลตัสรู้สึกว่าจะราคา100 กว่าบาทอะค่อนข้างถูกเลยนะคะ ซื้อตอนเซลล์มั้งถ้าราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ 200-300 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อตอนเซลล์มาได้ราคา100 กว่าบาทแล้วก็ใช้มาเป็นปีเลยนะแบบซักแล้วก็แบบใช้ซักใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างคงทนนะคะถุงเขาก็จะมีขนาดเป็นถุงผ้าสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาจะมีสาย2สายก็คือเป็นสายสั้นกับสายยาวนะคะสายสั้นก็แบบเราอยากถือเราก็จะถืออะไรประมาณนี้เนาะเราอยากสะพายเราก็จะสะพายนะส่วนใหญ่จะใช้ใบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันสมบุกสมบันแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ เป็นลายดอกไม้แบบเขาเรียกอะไรดอกอะไรอะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็เป็นสีน้ำเงินค่อนข้างน่ารักดีนะคะใช้ได้ทั้งชุดนักศึกษาแล้วก็ชุด ปฏิบัติงานแบบนี้ด้วยนะคะมาดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ก็จะแรนดอมหยิบมาเลยนะจะไม่ได้เรียงลำดับอะไรเลยนะคะ ก็เริ่มกันที่อันนี้ก่อน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็คือเป็นคีย์การ์ดนะคะห่อแล้วก็เป็นกุญแจห้องนะคะ แล้วก็มีกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าที่เจนอยู่นี้เจนใช้มอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็มีกุญแจล็อกต่างๆมากมายเป็นกุ้งกิ้งเหมือนกันแบบเอาไว้แบบเวลาล้วงหยิบมันจะได้หาง่ายๆเนาะ ต่อไปเป็นร่มนะคะอันนี้
ร่มที่นี่คือที่จังหวัดเพชรบุรีนะเจนค่อนข้างจะแบบร้อนฝน โอ้โหแบบอุณหภูมิค่อนข้างรุนแรงมากเราก็เลยต้องมีพกร่มเอาไว้ติดตัวนะคะแบบว่ากันทั้งแดดกันทั้งฝนได้เลยนะคะมันสร้างปลอดภัยมากๆนะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเจนมีหมวกด้วยแล้วก็มีเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งแต่พอดีลืมเอามาจากบ้านนะคะแบบโคตรเซ็งเลยแบบเครียดมากว่าลืมได้ไง อะไรดีอันนี้ดีกว่านะคะเป็นถุงยางชีพอีกหนึ่งตัวยางชีพอีกหนึ่งตัวนึงก็คือแบตสำรองนั่นเองนะคะก็ ไปเรียนทีไรแบตหมดทุกทีนะคะต้องมีแบตสำรองนะคะตัวนี้เป็นของซินโดนะคะ
ตัวนี้ก็ คงมีขายตามร้านขายโทรศัพท์ทั่วไปเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าตัวนี้เขาจะรับประกันแล้วก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ชาร์จได้ประมาณ4 รอบเลยนะเนี่ยอันนี้นะคะก็ใช้ดีเหมือนกันแล้ว
ก็ซื้อซองอันนี้มาจากร้าน โคโมโนยะ60 บาทเนาะต่อไปเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะก็เป็นกระเป๋าสตางค์คิตตี้นะคะตัวนี้ซื้อที่ไดโซมันจะพังแล้วแล้วแบบ มันใช้ดีมันใช้ง่ายอะคือเปิดออกมาก็จะมีแบบ อันนี้มียันเลขเงินนะคะ
แล้วก็มีพวก บัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็บัตรนักศึกษาอยู่ในการ์ดของ Charles Keys นะคะแล้วก็มี ช่องใส่บัตร ATM แล้วก็บัตรเซเว่นของมีนาตาโบะนะคะก็เป็นซาริโอเนาะแล้วก็มี อันนี้เป็นการ์ดกวนอิมอะไรไม่แน่ใจนะคะเป็นแบบเฮงๆรวยๆ แล้วก็นี้เป็นบัตร ATM กรุงไทยของที่มหาลัยแล้วก็มี
ใบเสร็จนะคะเอาไว้รับชุดคุยนะไปตัดชุดคุยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
Okay.
แล้วก็มีเงินนะคะอยู่ประมาณ 1,200 บาท สำหรับยังชีพในการอยู่หอนะจ๊ะนี้หมดไปกับกระเป๋าตังค์เนาะเป็นกระเป๋าใส่บัตรอีกหนึ่งอันนะคะสำหรับเป็นบัตรที่แบบ บัตรกินบัตรอะไรเงี้ยจริงๆพกติดเอาไว้แหละแต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่าที่มอไม่ได้มีห้างอะไรนะคะเป็นอยู่ในป่าในดงเนาะ
ก็จะมีพวกบัตรMK บัตร Beauty ต่างๆมันติดกระเป๋ามาก็เลยใส่มานะ
แล้วก็มีพวกรูปใช่มันก็มีพวกรูปแบบรูปนักศึกษาอะไรแบบเนี้ยแดบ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  เป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาด2นิ้วแล้วก็ขนาด1นิ้วนะคะก็ติดเอาไว้กันแบบเวลามีธุระอะไรต้องใช้ก็ ใส่มา แล้วก็แอบมีลูกอมของบาร์บีคิวพลาซ่าด้วย
จะบอกว่าเจนอะไม่แน่ใจเรื่องระยะของเลนเลยนะเพราะว่าซื้อเลนมาใหม่เป็นเขาเรียกอะไรเลนแบบละลายหลังอะแล้วแบบไม่สามารถที่จะแบบรู้ว่ามันโฟกัสหรือไม่โฟกัสนะตอนนี้ก็พยายามก้มดู โทรศัพท์อยู่นะคะ
อะไรไหนพูดถึงโทรศัพท์แล้วนะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เจนพกก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือเป็น iPhone 6 นะคะเป็นสี เงินนี่แล้วก็เป็นเคสแบบนี้นะคะเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันเขาโฟกัสหรือเปล่าเดี๋ยวพยายามดูในนี้อยู่เห็นไหมอันนี้เป็น กระดาษ ห่อคือจะบอกว่ามันเป็นผ้าอนามัยนะคะเป็นของยี่ห้อCrescent
ก็คือมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปท็อปอะไรเงี้ยค่อนข้างราคาสูงกล่องหนึ่งมีประมาณแบบ10 แผ่นหรือเปล่าอยู่ที่100 กว่าบาทเลยอะค่อนข้างแพงแต่ว่าค่อนข้างใช้ดีนะแล้วก็ ซองกระดาษเขาแบบหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีซองแบบเนี้ยหุ้มผ้าอนามัยแบบเนี้ยประมาณหลายๆสีอะก็แบบน่ารักดีแบบ
ไม่เวลาหยิบมาใช้ดูแบบไม่เคอะเขินดีอะไรอย่างนี้นะคะมาเรียนใช่ไหมเราก็ต้องมีแฟ้มชีตงานแต่ละวิชาที่วันนั้นเราเรียนนะคะเจ๊ก็จะเก็บใส่แฟ้มคิตตี้ซาริโอวันนี้นะคะ
มีชีตวิชาต่างๆอยู่ในนี้นะคะแล้วก็เก็บปุ่มมาอะไรประมาณนี้เนาะ
ก็ใส่มากันแบบโดนน้ำโดนฝนอะไรเงี้ยหรือว่ารอยยับอะไรอย่างงี้นะต่อมาก็มีสมุดนะคะอันนี้เป็นสมุดบันทึกเจนชอบใช้ยี่ห้อนี้มากเลยคือ Morning Glory นะ
คือเขาเป็นสมุดที่แบบ ลายน่ารักมากคือเจนมีหลายเล่มมากสำหรับไอของ Morning Glory เนี่ยเจนก็จะจดบันทึก สิ่งที่อาจารย์พูดในคลาสอะไรอย่างนี้มาหรือว่าแนวข้อสอบหรือว่าสิ่งสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็จะจดมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบสำคัญ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้สมุดเล่มนี้ก็สำหรับอันนี้เป็นเทอม2ก็จะใช้เล่มนี้เล่มเดียวมันก็จะพยายามจดให้เทอมหนึ่งอยู่เล่มหนึ่งมันจะได้ไม่กระจายหายกันไปนะเป็นสมุดอีกเล่มหนึ่งเป็น Schedule Books ก็คือเป็นเหมือนแบบว่า เป็นจดตารางแล้วก็เขาก็จะมีวันเดือนปีอะไรเงี้ยในปีนี้เป็น monthly planner เป็น planner เนาะก็ในแต่ละเดือนอะไรก็ช่วง
อันนี้เดือนแรกก็ไม่ได้จดแต่ไม่มีงานอะไรนะคะ ก็จะมีแบบช่วงเดือนกุมภาก็จะเริ่มมีงานแล้ว มีทั้งงานรีวิว งานส่วนตัว งานนู่นงานนี่อะไรเงี้ยที่จดงานแบบ คนนี้นัดอะไรเงี้ยก็จะจดเพราะว่าเราเป็นคนที่ลืมและอีกอย่างคือ
เวลาเราจดใส่โทรศัพท์เนี้ยบางทีเราก็ลืมว่าเราจดตรงไหนอะไรเงี้ยถ้าเราจดเป็นแบบลายลักษณ์อักษรอย่างเงี้ย เจนว่ามันดูง่ายกว่าแล้วมันก็ดูแบบโอเคกว่าแล้วก็มีปากกานี้พกมาเป็นปากกาเขาเรียกอะไร ปากกาลบได้อะคือหัวเขาจะลบได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ซื้อที่ B2S นะคะ รู้สึกว่าไม่แพงด้วย100 กว่าบาทเนาะ ต่อไปนะคะเขาก็จะมีช่องเล็กด้านในแบบนี้เนาะเปิดออกมาก็จะมีทิชชู่นะคะตัวนี้เป็นทิชชู่ของวัสันเป็น Little Prince นะคะเป็นเจ้าชายน้อยน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็มียาดมนะคะเป็นสิ่งยางชีพอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีทุกกระเป๋าเลยที่เจนมี ใช้ไปนะคะแบบ เวลาเรียนหรือว่าเวลาแบบเครียดๆเจอแดดหนักๆหรือปวดหัวเงี้ยแบบบางทีก็แบบ ช่วยด้วย ช่วยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะแบบใช้ตัวนี้ในการดมนะคะแล้วก็อันนี้เจนพกนะคะเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะของแกโลนะตอนนี้ก็ทดลองกินอยู่นะคะเดี๋ยวถ้า ผลออกมาเป็นไงจะรีวิวเขียนบล็อกให้ดูในบล็อกนะคะก็ติดตามได้ในบล็อกเนาะ แล้วก็กระเป๋าสุดท้ายแล้วแหละนะคะก็เป็นกระเป๋า Sanrio Kitty เหมือนกันนะคะเป็นกระเป๋ายังชีพที่ใช้ ประจำนะคะเดี๋ยวมาเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะซิปหน้านะคะก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะคะทั้ง
ลิปสติก ดินสอกดนะคะ แล้วก็มีปากกาน้ำเงิน แล้วก็มีปากกาเขาเรียกว่า เน้นคำแล้วก็มีปากกาสีสีแท่ง
หนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะแล้วแต่บางวันบางทีอยากเปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มี แฟลชไดรฟ์นะคะอันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์จากที่ทำงานพี่อะไม่รู้คือจิกเข้ามานะคะเอามาใช้ดีมันน่ารักดีเนาะ
ก็คือเป็นเอาไว้จุกงานหรือว่าแบบเอาไว้ save ไฟล์งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยต้องติดตัวตลอดเพราะว่าเราต้องใช้เราต้องแก้ตลอดเวลาเราก็เลยต้องมีติดตัวนะคะ
แล้วก็มียาดมอันนี้เป็นของนูต ยาดมนูตกลิ่น Beach and Belly Mint something นะคะ
เป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะสดชื่นเย็นดีให้ความแบบตื่นดีนะคะก็แบบ ช่วยชีวิตได้แล้วก็แบบแก้ปากเหม็นได้ในระยะหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้เรามี power bank แล้วใช่ไหมแล้วก็มีสายชาร์จนะคะเป็นสายชาร์จ iPhone เนาะก็พกหัวไปด้วยนะคะแบบเวลาไปเจอแบบปลั๊กไฟตรงไหนบางทีเราไม่อยากใช้กับ power bank เราก็เสียบกับปลั๊กไฟเลยเนาะรวดเร็วดีแล้วมีกระเป๋าอันนี้นะคะเอาไว้ใส่หูฟังนะคะเอาไว้แบบว่า ฟังเพลงรอคลาสเรียนนั้นๆหรือว่าแบบอยากดูวิดีโอหรือว่าอยากจะตัดต่อวิดีโออะไรตอนนั้นก็สามารถใช้ได้นะคะบัญชีนะคะเป็นสมุดบัญชีของกรุงไทยพกเอาไว้เพราะว่า
ที่มอเนี่ยคือเขาแบบเวลามี เบิกเงินหรืออะไรเงี้ยต้องใช้สมุดบัญชีนะคะ ก็ ติดตัวเอาไว้แล้วก็ไปทำธุระในมอด้วยเนาะ
มาที่ Make Up กันบ้างนะคะ เจนจะพกไม่เยอะนะคะสำหรับเครื่องสำอางเพราะว่า
ส่วนใหญ่แล้วเจนเรียนวันหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเจนจะแต่งหน้าตอนเช้าตอนก่อนไปเรียนเนี่ยเจนจะแต่งจัดเต็มไปเลย แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เติมส่วนใหญ่ก็พกเอาไว้ตามความสะดวกนะคะเผื่อแบบว่า เจอฝนหรือแบบ มีอะไรกระทันหันที่ต้องเติมก็พกเอาไว้นะคะ
ก็มี Gatsby นะคะ เป็น powder oil clear paper ตัวเดิมนะคะ เป็นกระดาษซับมันของ Gatsby ที่มีแป้งเนาะ อันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ ยังไม่หมด มีกระจกอันเล็กนะคะชวบชวบ <laughs> เป็นกระจกที่มันมีฝาปิดอะแต่ว่ามันแตกไปนะคะ ก็ ส่องนิดนึง <laughs> มันแตกไปก็เลยเหลือตอนนี้ก็พกมานะคะ ต่อไปก็เป็นหวีนะคะ เป็นหวีไม้อันเล็กๆแบบนี้ซื้อตามตลาดนัดตามมันหวีดีมากเลยนะแบบ
มันเขาเรียกอะไรมันหวีแล้วแบบมันไม่หักง่ายด้วยอะเวลาเพราะว่าผมเจนเป็นคนที่ผมเสียพันแล้วก็วุ่นวายมากเวลาหวีทีแบบมันหักไงแล้วตัวนี้ไม่หักก็ใช้ได้นานมากเลยนะ
ต่อมาเป็นแป้งนะ จริงๆไม่ต้องพกกระจกก็ได้เพราะในตลับแป้งมีกระจกเนาะเดี๋ยวควรจะเอาออกนะคะ เป็นแป้งของเซซานนะคะ จะใช้เบอร์ EX3 ยังเป็นตัวเดิมอยู่เนาะก็เป็นแป้งเซซานที่ ดูดิใช้ไม่ยุบสักทีนะคะ ก็แบบไม่ค่อยจะได้เติมสักเท่าไหร่นะ แบบว่านานๆทีจะเติมนะคะ เพราะว่ามัน เราไปเรียนแป๊บๆแล้วก็กลับหอนอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พกลิปสติก2แท่งนะคะ ลิปสติกที่ใช้มี tint นะคะของ Intuit ตัวนี้เพิ่งไปซื้อมาใหม่นะ เพราะว่าตัวเก่าหมดไปแล้วนะคะ สีนี้คือชอบมากนะคะ เป็นสีไทยอยู่ข้างในตอนนี้เนาะสตรอเบอรี่นะคะ GT02 นะคะ เป็น gel tint ของ Intuit แล้วก็ลิปสติกที่พกนะคะ เป็นสีกันตายเลยคือ Cos Look นะคะ สีBrown Sugar เป็นนูดน้ำตาลน้ำตาลอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ นะจ๊ะ แล้วก็มาสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นน้ำหอมนั่นเองนะคะ เป็นน้ำหอมจาก Essence นะคะ แต่จริงๆแล้วข้างในเป็นของ Victoria's Secret สีม่วงอะจำกลิ่นไม่ได้นะคะ แต่ว่าเอามาใช้ตัวนี้มันจะเป็นแบบพกพาดีขวดมันแบบเล็กๆดีอะไรเงี้ยก็เอา
ไว้แบบว่า ทาบริเวณที่เรารู้สึกแบบ มีกลิ่นไม่พึงประสงค์หรือว่าเวลาเข้าห้องน้ำแบบถ่ายหนักเราอาจจะแบบเอาตัวเนี้ยแบบแอบเหยาะๆนิดนึงให้คนที่เข้าข้างหลังเราเนี่ยเขาแบบสบายใจนิดนึงนะคะเขาจะแบบไม่นินทาลับหลังมาว่าเฮ้ยถ่ายหนักแน่เลยกลิ่นขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ พกติดตัวไว้
โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกระเป๋าในเวอร์ชั่นของพกอะไรไปเรียนสำหรับเจนบ้างนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็แบบขออภัยจริงๆนะคะ ที่ช่วงนี้เจนหายไปนานมากเลยนะคะ ก็ พยายามจะอัพคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเยอะๆเนาะจะแบบไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือรีวิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้า
ใครที่แบบว่าเห็นว่าเจนห่างหายในวิดีโอไปนานนะคะ ก็สามารถไปดูได้ใน Blog นะเจนก็จะเขียน Blog เรื่อยๆพยายามจะเขียน Blog เรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนได้ดูกันว่าเจนทดลองอะไรแล้วก็รีวิวอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้เจนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนไปแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วกด follow IG ให้เจนด้วยนะคะชื่อ jhello90 นะคะเดี๋ยวเจนจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เจนไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย